Lot of other villains in the world, but I am going to be a super villain.
Banana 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 เมียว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 
Hey, Bob, you come parla qui.
วันนี้นะครับ มาทำคลิปพิเศษอีกแล้วกับนี่เลย
Whoa, dude.
แบทแมนเฮ้ย หรือว่าโอ้ Minion นะครับ วันนี้นะครับจะพามาบุกถ้ำ Minion Cave Banana banana Minion หรือว่าเจ้า Despicable Me นี่นะโอ้โหมีทั้งหลายภาคนะเพื่อนๆนะ ของเล่นของสะสมนี่ก็มีแบบโอ้โหเยอะมากเลยนะ ทั้งเป็น Minion จริง Minion กายร่าง Minion อวตาร Minion แมคโดนัลล์ในตำนานนะครับ Minion จะมาอีก 2 เดือนข้างหน้าใช่ไหมกับ Minion ภาคใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นการทำให้ดูและสนุกขึ้นนะครับ พี่แบทแมวนะครับ จะมาให้ดูของเล่น 10 ชิ้นโปรดของพี่แบทแมวแล้วกัน เริ่มจากลำดับที่ 10 เลย มานานาบามามานานานะครับ นี่คือลำดับที่ 10 นะที่พี่แบทแมวชอบมากเลยนะครับคิงบ๊อบ
Hello, King Bob. Welcome to Buckingham Palace.
No.
ถ้าในแมคโดนัลล์นะตัวคิงบ๊อบนะครับที่เป็นตัวสีทองเนี่ยนะที่เป็นตัวพิเศษของแมคโดนัลล์ล่าสุดเนี่ยนะครับคิงบ๊อบนี่หายากแล้วก็ราคาสูงมากเลยนะ นี่ไงบ๊อบคิงของแมคโดนัลล์ที่พูดถึงนะครับ นี่ตัวสีทองนี่หายากที่สุดของคอลเลกชันนี้นะนี่พี่ปอพี่ปอ
Aspetta, aspetta.
ปีปอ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 บานานาปีปอนี่ปีปอปีปอนะครับ แล้วก็จะมีแสงออกมานี่นะเนี่ยโอ้สัญญาณอันตรายนะครับอ๋ออันนี้น่ารักมากนะครับนี่ตัวนี้นะมีไฟด้วยนะครับแล้วจะหมุนได้นะครับเหมือนไฟรถตำรวจเลยแล้วก็ตัวนี่เนี่ยตัวนี้เป็นตุ๊กตาผ้านะเสื้อนี้เป็นผ้านะครับ แล้วก็นี่เป็น พลาสติกนะครับนี่ตานะครับ แล้วก็กดตรงนี้นะมันจะมีเสียงปีปอปีปอตอนนี้ปีปอไม่ออกแล้วเพราะว่าถ่านไม่ได้ใส่นะ ลำดับที่ 8 นะฮะ ยกให้ของเล่นของแมคโดนัลล์
Listen up, please.
An army of minions.
นะแต่ว่าตัวนี้นะครับเป็นตัวที่หายากมากอยู่โซนอะไรนะครับ โซนอเมริกาใต้โอ้โห ได้มาจากบราซิลนะครับ นี่เรียกว่ามินเนี่ยนบาซูก้าแมคโดนัลล์นะครับ ตอนนั้นนะ ตัวนี้นะครับในโซนอเมริกาใต้นี่หายากมากเลย ตัวนี้ 3,000 กว่าบาท คิดดูสิ นี่ได้มา 2 ตัวนะ ตัวหนึ่งแกะโชว์ ตัวหนึ่งอยู่ในถุงนะ นี่ มินเนี่ยนแมคโดนัลล์ในเมืองไทยนี่อายเลยเมื่อเจอเจ้าบาซูก้านะครับโอ้บาซูก้าบาซูก้านี่ฮะมันจะมีเสียงนะ แต่ถ่านหมดแล้ว
Hey, Gelato?
ลำดับที่ 7 นะโอ้โหมินเนี่ยนนะครับอันนี้เหมือนกับเป็นการต่อจิ๊กซอว์นะครับแต่ว่าเป็นจิ๊กซอว์กระดาษนะต่อเป็น3มิติเลยปี้ปอปี้ปอนะครับเดี๋ยวตัวนี้ชื่ออะไรนะเฮีย ไอตัวตาเดียวชื่ออะไร
La poma bomba bella mira la Bologna, chica la poma bomba bella mira la Bologna, chica la poma bomba bella pota mira la Bologna.
สจวตมินเนี่ยนสจวตโอ้โหเจ้าเป็นกระดาษแต่ว่าความซนยังเหมือนเดิมนะครับความซนนะครับก็ยังเหมือนกับตัวมินเนี่ยนทั่วๆไปเลยเพราะว่ามินเนี่ยนนี่มากับความซนอยู่แล้วโหนี่น่ารักระดับ 7 นะครับปี บานาน่า บาสุกาบานาน่าเท่มากเลยสจวต อันดับ 6 นี่นะเรียกว่า toy design ดีไหมครับโอ้โห โดยเขาจับเอานะครับ character ของมินเนี่ยนเนี่ยเอามาใส่ชุดซูเปอร์ฮีโร่นะทั้งมาเวลแล้วก็ทั้ง DC รวมถึง Star Wars โอ้โหนี่น่ารักมากเลยใครมานะครับเที่ยวพิพิธภัณฑ์ Batcat Museum นะก็ชอบมาดูคอลเลกชันนี้เลยนะครับหาดูได้ยากมากดู The Hulk กัปตันอเมริกาไอรอนแมนนี่สไปเดอร์แมนดูสิว่ามินเนี่ยนนี่เป็นไปได้ขนาดไหนนะครับนี่คือในทีมของมาเวลนะครับทีมของแบทแมนก็มีนะครับซุปเปอร์แมนแบทแมนโอ้มีทอโผล่มาตรงนี้ด้วย ดูสินี่มีนินจาเต่าด้วยนะเพื่อนๆโอ้โหนอกจากนั้นยังมีนี่เลย Stormtrooper ดาร์ธเวเดอร์นะครับดูโยดาสิดูโยดาสินี่เป็นลำดับที่ 6 นะครับ
Bonjour.
ลำดับที่ 5 นี่นะครับนี่ banana ของจริงนะมินเนี่ยนเนี่ยล้อมาจากกล้วยใช่ไหมสีก็เป็นคล้ายๆกล้วยนะ banana banana นี่เลยแก๊งกล้วยหอมของพี่มินเนี่ยนนี่คือลำดับที่ 5 นะครับดู นี่กล้วยลูกใหญ่ลูกเล็กนะครับนี่ก็กล้วยนะครับอันนี้เป็น toy design นะที่แบบว่าดัดแปลงมาจาก character ของมินเนี่ยนนะเดี๋ยวมาดูกันว่าอันดับที่ 4 มันคืออะไร เด็ดๆครับ อันดับที่ 4 นี้เป็น เป็นกระเป๋า นี่กระเป๋านะครับมันจะมาใส่ข้างหลังแต่ว่าพี่แมวมาใส่ข้างหน้าให้ดูนะครับน่ารักมากเลยดูกระเป๋าดิครับโอ้โหนี่กระเป๋าใส่ของได้นะครับเห็นไหมครับมีทั้งผ้าเช็ดหน้ามีทั้งหนังสือนะเคสโทรศัพท์มือถือฟิล์มโทรศัพท์มือถือนะครับทั้งหมวกขี่จักรยานก็ยังมีเลยเพื่อนๆโอ้โห มีขนมนะครับซองขนมซีตอสก็มีเครื่องเขียนของมินเนี่ยนนะโอ้โหนี่เป็นของใช้ของมินเนี่ยนหมดเลย ลำดับที่ 3 นะครับ เป็นของเล่นของสะสมที่มาจากชุด Happy Meal ของ McDonald's นะครับ ที่ทุกคนตามหากันนะครับ พี่แบทแมวก็มีสะสมนะของเล่นที่มาจาก McDonald's นะครับ นี่เขาเรียกว่ามีทุกเวอร์ชั่นเลยตั้งแต่ภาค 1 ภาค 2 ภาค 3 มาทั้ง display เลยนะ บ๊อบช่างจ้อ มือกีตาร์ฮิปปี้อะไรต่างๆนานานะครับ ครบเลยนะครับ เป็นแผงนะครับ มีครบทุกตัวทุกเวอร์ชั่นนะครับ ทุกโซนในโลกใบนี้เลยนะ กับ McDonald's Happy Meal ของ Minion นะครับผม โอ้โห นี่น่ารักนะครับ ของที่แมคโดนัลล์นี่คือเราซื้อ ชุด Happy Meal เราก็จะได้ Minion มา 1 ตัวนะครับแมคโดนัลล์แตกมาหลายสาขาทั่วโลกแล้วนะครับ นี่คือชุดล่าสุดของแมคโดนัลล์ เฮ้ ลูกบอลนี้นะครับ ออกมาเป็นร้อยแบบเลยนะครับ พี่แบทแมวก็ตามล่าหามาจนครบเลย นี่แมคโดนัลล์นะครับ ตัวนี้คือว่าเป็นเหมือนโมเดลเล็กๆนะครับ ขยับไม่ได้นะ เอามาตั้งโชว์นะ นอกจากจะเป็นตัวธรรมดาแล้ว ยังมีตัวพิเศษสีทอง นี่สีทองครับผม กล่องก็เก็บไว้นะ หมวกก็ยังเก็บไว้เลยครับ ตอนไปซื้อเขาให้มาก็เก็บไว้นะครับ ของเล่นอันดับ 3 ที่ชอบที่สุดของมินเนี่ยน ลำดับ 2 นะครับ มินเนี่ยน Bearbrick นะครับโอ้โหเก็บสะสมตัว 1,000% นะโอ้โหนี่เป็นตัวโคมนะครับโอ้โหเป็นไง โอ้โหเงางามนี่มีครบหมดเลยนะครับ มีทั้งหมด 5 ตัวของเวอร์ชัน 1,000% นะครับ นี่เป็นของเล่น มินเนี่ยนอันดับ 2 ที่พี่แบทแมวชอบที่สุดนะครับโอ้โห1 2 3 4 5 5 ตัวนี้นะครับ ราคารวมกันก็150,000แล้ว มินเนี่ยน 1,000% นี่นะโอ้โหดูดิเพื่อนๆชุดเหมือนกันเลยโอ้โห ตัวเหมือนกันเหมือนกันทุกอย่างต่างกันเฉพาะเนี่ยเห็นไหมครับปากเนี่ยแล้วก็ผมนิดนึงนะครับแค่นี้ก็เปลี่ยนเวอร์ชั่นแล้วนะอันนี้ยิ่งแล้วใหญ่เลยใส่ชุดอะไรอย่างเงี้ยต่างกันนิดหน่อยนะครับแต่ตัวโคมนี่กับตัวนี้เหมือนกันเลยดูสิ
Don't let me go. Who cares what they see? Get that back! Who cares what they know?
มาดูลำดับหนึ่งในใจพี่แบทแมวนะครับรับรองว่าทุกคนคาดไม่ถึงแน่นอนเมียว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 
Aspetta, aspetta.
ลำดับที่หนึ่งนะครับไม่ใช่มินเนี่ยนนะแต่ว่าเป็นตัวละครในมินเนี่ยนนะน้องแอสเนตนะครับโอ้โห
Cry or sneeze or burp or fart. No annoying sounds.
Does this count as annoying?
Three little kittens started to yawn.
Now make them drink the milk. I'm so fluffy, I'm gonna die!
All you gotta do is knock down that spaceship there.
Aww.
Frowny face.
Okay, my turn.
โอ้ยน่ารักมากเลยนะครับ นี่ตัวนี้นะครับพี่เป็นแมวเห็นปุ๊บซื้อเลยทันทีนะครับ นี่อุ้ยมอมหมดเลยเนี่ยครับ สงสัยซนไปเล่นมานะครับ อยู่ในกล่องตัวใหม่ก็มีนะโอ้ย สวัสดี สวัสดีพี่แบทแมว สวัสดีน้องแอกเนตนะครับ มาเที่ยว Batcat Museum นะ มาหาเพื่อนๆ Minion นะ มาอยู่ด้วยกันกับ Minion นะ โอ้โหดีดูนะครับ นี่ น่ารักมากเลยครับ นี่เป็นผ้านะครับ เป็นผ้านะ โอ้ยนี่มีผมจริงด้วยโอ้ยหวัดดีตาโตตาโตโอ้ยชอบมากเลย ลูกสาวครับ จริง ๆ ตัวนี้ใส่ถ่านแล้วพูดได้นะ ตอบโต้ได้นะครับ ตาก็จะแบบว่าเคลื่อนไปเคลื่อนมากระพริบนะครับโอ้ยหัวเราะน่ารักมากเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่คืออันดับหนึ่งที่พี่แบทแมวชอบมากเลยแซงทางโค้งของเล่น Minion ทั้งหมดที่เก็บสะสมมาเลยนะครับ ลูกสาวครับลูกสาว โอเคครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆมาครับสามารถมาดูของเล่น Minion คอลเลกชันนะครับ เต็มตาเต็มอารมณ์เต็มตู้นะครับ เป็นตู้ display ที่รองจากตู้แบทแมนนะใน Batcat Museum นะ มาดูของจริงได้นะครับ ที่ซอยรามแหง 14 หัวหมากบางกะปิกรุงเทพนะ เปิด 10 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะ ที่สำคัญนะครับ นี่เดี๋ยวยิงเลยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดทุกอย่างกดกระดิ่ง จะได้มีแรงนะ มีกำลังใจมาทำคลิปของเล่นเด็ดๆอย่างนี้นะครับ ให้กับเพื่อนๆได้ดูกันนะ โดยเฉพาะวันนี้ อะไรปืนอะไรเนี่ย เฉพาะวันนี้นะครับ ขอฝากเลยนะครับ นี่คือของเล่น Minion นะครับ ที่ถือได้ว่าน่าจะเยอะที่สุดในประเทศแล้ว เพราะว่าเก็บมาหลายปีตั้งแต่ Minion ภาคหนึ่งเลยนะครับ แค่มาดูชุดแมคโดนัลล์นะ ทุกตัวนะครับที่มีอยู่ในโลกนี้ก็คุ้มแล้วนะครับ บอกเลย
Papagena.
This is the cinemas. Have some respect.
Kevin, Kevin, Kevin.
Black Cat Black Cat Black Cat.
Ma che le buone boobies! Ba banana ba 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 banana
Hush!
Ba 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 banana tomato tomato
Ah!
Banana ba ba
Look at you!
You again.
Ba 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 ba
Milano, Papadan. Okay.
Ba ba banana
Oh! Wow!
Ba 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 banana.
Eh, eh. Oh, ah,
That's it, buddy. You're out of here.
No!